วันนี้เราทำเมนูยำแหนมสดนะคะ หนังหมูนะคะ เราต้มหนังหมูนะคะ ได้หนังหมูแล้วเรามาต้มให้มันนิ่มไปเลยค่ะ ต้มให้นิ่มแล้วเราก็จะมาขูดมันออกนะคะ ต้มไปสักพักนะคะ ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ ให้มันนุ่ม ในเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเนี่ย น้ำมะนาวในส่วนผสมของเรา เราจะแบ่งมาคั้นเนื้อหมูเพื่อให้เนื้อหมูมันนุ่มอยู่ตลอดนะคะ ประมาณ 3-4 ช้อนแล้วแต่ ลักษณะเนื้อหมูนะคะ เอานวดนวดคั้นคั้น จนมันมีน้ำออกมานะคะ การทำแบบนี้เพื่อให้หมูเรานุ่มอยู่ตลอดนะคะ มันจะไม่แข็งนะคะ เราจะไปทำลาบอีสานในลักษณะเดียวกันเนี่ยค่ะ อันนี้วันนี้ยำแหนมสดนะคะ คั้นเนื้อหมูเพื่อให้เนื้อหมูมันมีความนุ่ม แล้วก็บีบคั้นเอาน้ำมันออกมาแล้วเอาน้ำเนี่ยไปตั้งไฟ เรียกว่าน้ำออสนะคะ ถ้าคนโบราณเขาเรียกน้ำออสมันนะคะ เราก็จะบีบน้ำนะคะ บีบน้ำออก เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเนี่ยไปตั้งไฟ แล้วก็เอาหมูลงไปคั่วคั่วคั่วนะคะ เอาแปะแปะลงมานี่ก็ได้ ใครจะบีบเอาออกก็ได้นะคะ บีบ ใครไม่สะดวกใช้กระชอนแบบนี้ก็บีบให้น้ำมันออกมาก็ได้นะ แต่ถ้าไม่บีบก็เอาไปคั่วเลยก็ได้ แต่หมูมันก็จะ ใช้ความร้อนนานกว่ามันจะสุกทั่วนะคะ หลังจากได้น้ำที่คั้นจากหมูแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเนี่ยมาตั้งให้มันร้อนนะคะ เราเอาหมูบ้านนี้มาด้วยนะ ตั้งให้ร้อนนะคะ หมูก็จะเป็นริมๆนี่นะคะ หมูจะเป็นริมแบบนี้ เราก็จะเอาหมูลงไปคั่ว ถ้าใครขี้เกียจคั้นคุณจะคั่วลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่เนื้อสัมผัสจะไม่เหมือนกันนะ ได้เหมือนกันค่ะ คุณเอาคั่วไปเลยก็ได้ นะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะน้ำเมื่อกี้ มันค่อนข้างร้อนแล้วที่เราคั้นไว้นะคะ พอเราโดนหมูลงไปเนี่ย มันก็จะสุกเร็วขึ้นนะคะ แล้วเราจะไม่ต้องหุงต้มอยู่บนนี้นาน คั่วให้หมูสุก จะใช้วิธีรวนก็ได้แต่หมูมันจะแข็งกว่านี้ ใครชอบวิธีไหนก็ใช้ตามสบายนะคะ พอเริ่มเดือดก็สุกแล้วนะคะ เดือดแป๊บ อย่างเงี้ยค่ะ หมูสุกละ แค่นี้พอเลยนะคะ เราทำหมูเรียบร้อยนะคะ หมูเราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นหนังหมูที่เราต้มไว้นะคะ เราก็รีดเอามันออกไป นะคะ ใครจะซื้อหนังหมูสำเร็จแล้วก็มีนะคะ หนังหมูของมาเลเซียพวกนั้นมันจะเหนียวเหนียวหน่อย มันจะไม่เหมือนที่เราต้มเองนะคะ อันนี้ใครจะไปเจียวน้ำมันก็ได้ การซอยเนี่ย ซอยหลังจากที่เราต้มหมูสุกแล้วมันจะทำง่ายนะคะ ต้มให้นุ่มนะคะ ใครอยากได้มันหน่อยก็เอามันติดไปด้วยก็ได้นะคะ เสร็จเราก็ซอยเล็กๆนะคะ ซอยบางๆ ใครยาวๆกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ ถ้ามีดคมๆอย่างเงี้ยมันได้ แต่ถ้ามีดไม่คมมันลื่น นะคะ มันมีมันอยู่มันจะลื่นนะคะ ใครมีแรงเคี้ยวก็ทำหนาหน่อยนะคะ หั่นเล็กๆแบบนี้นะคะ บางๆ หั่นให้หมดเลย เรามาดูเครื่องปรุงน้ำยำกันนะคะ มีขิงอ่อนนะคะ ขิงอ่อน บางคนก็ชอบ แก่หน่อยนะคะ อันนี้เราได้กลางแก่กลางอ่อนนะคะ จะอ่อนก็ไม่อ่อนจะแก่ก็ไม่แก่นะคะ ถ้าแก่มันจะเผ็ดหน่อย ถ้าอ่อนเกินบางคนไม่ได้รสเผ็ดอยากได้รสเผ็ดนิดๆนะคะ ยำแหนมสดนะคะ จะไม่มีรสเผ็ดมากมาย มันจะมีพริกขั่ว พริกขี้หนูทอด หรือคั่วนะคะ เอาไว้กินแกล้ม เพราะว่าอันนี้เราใส่พริกนิดเดียว ให้มันมีรสชาติบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แค่พอมีรสชาติบ้าง นะคะไม่ออกเผ็ด รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวๆเค็มๆนิดหน่อยนะคะ ยำแหนมสดบางคนถามว่าแหนมอยู่ไหนแหนมไม่มีนะคะอันนี้คือแหนมสดนะคะเป็นอาหารโบราณ ที่ค่อนข้าง หายากแล้วด้วยนะคะส่วนใหญ่พอเขาสั่งยำแหนมสดก็จะได้แหนมคลุกข้าวทอดแหนมคลุกมานึกออกไหมคะที่เป็นข้าวทอดที่มันคลุกๆกับแหนมขยำขยำมาจะเป็นแบบนั้นนะคะ น้ำยำทั้งหมดนะคะ เราก็จะใส่ กระเทียมนะคะกระเทียมสับหรือกระเทียมโขลกก็ได้ผสมกับน้ำมะนาวแต่น้ำมะนาวเนี่ยถ้าเราทำไว้ก่อนล่วงหน้า ขิงที่ซอยนะคะเราอยากได้ขิงสีชมพูถ้าเป็นขิงอ่อนเนี่ยค่ะเราโดนมะนาวลงไปเนี่ย ขิงตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ แต่ถ้าขิงมันแก่แล้วมันก็จะไม่เป็นชมพูเท่าไหร่แต่ถ้าให้เห็นชัดๆเห็นไหมคะเริ่มสีเริ่มเปลี่ยนนะคะ สีมันเปลี่ยนนิดหน่อยอันนี้มันไม่ได้อ่อนมาก แต่ถ้าขิงอ่อนเลยอ่ะสีจะเป็นสีชมพูเลยนะคะ แบบนิดหน่อยนะคะอันนี้ขิงไม่ได้อ่อน นะคะ น้ำปรุง กระเทียมพริกขี้หนู น้ำปลาพริกขี้หนูด้วยค่ะเอาพริกขี้หนูใส่ให้คุณ พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา นะคะ น้ำปลาใส่ไปเลย ตอนนี้ขิงเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคะ ชมพูเล็กน้อย ถ้าเราแช่ไว้นานๆสีมันจะเป็นชมพูแต่ไม่มากเพราะขิงมันไม่ได้แก่มากนะคะ อันนี้เปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะคะ หอม เอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ น้ำยำเราได้แล้วขิงเราได้แล้ว เราก็เอาขิงเราเนี่ย ใส่เข้าไป ขิงใส่ กับหมู นะคะหมูที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่เข้าไปคลุกให้เข้ากันกับขิงนะคะ ขิงหมูหนังหมูเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ขิงถ้าใครชอบมากกว่านี้ สามารถใส่ได้เยอะกว่านี้นะคะขิงนะคะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้หมูเราเยอะกว่าปกตินิดนึงนะคะ อาจจะต้องเพิ่ม น้ำปลาหน่อยนะคะ เคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ สุดท้าย พอเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะโรยด้วยถั่วพร้อมเสิร์ฟแล้วก็พริกแห้งทอดนะคะ เดี๋ยวทอดพริกเสร็จเดี๋ยวก็จะจัดเสิร์ฟได้เลย
เป็นหนัง เป็นหนัง
โรยด้วย หอม ซอยนะคะ แล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ ใส่ให้หมดนะคะ เคล้าแล้วพร้อมเสิร์ฟโรยด้วยถั่วลิสงนะคะ
ต้นหอมซอยสั้น
ต้นหอมซอยสั้นๆค่ะ หรือจะทานแกล้มเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ต้นหอมผักกาดหอมทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ต้นหอมที่จัดเสิร์ฟนะคะ แบบนี้ แกล้มไปได้เลยนะคะ กลัวจะเห็นว่าเป็นพริกใช่ไหม ก็หั่นยาวนิดนึงก็ได้ ถ้าต้นหอมนะคะ ถ้าใครกลัวว่าจะเป็นเหมือนพริก กลัวจะกัดผิดนะคะ ก็หั่นยาวนิดหน่อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแบบนี้นะคะ ผักกาดหอม พริกแห้ง มันยังมาคั่วเลยเอาผักข้าวเสิร์ฟไปได้
ที่เป็นข้าว